สวัสดีลูกค้าที่กำลังมองหาธุรกิจกาแฟอยู่นะครับโรงคั่วของเรามีบริการรับจ้างคั่ว แล้วก็ สร้างแบรนด์เป็นของตัวเอง นะครับ นี่เป็นอาราบิก้า จาก ประเทศพม่านะครับลูกค้ามา จ้างคั่ว สารก็น่าจะประมาณ เก้าสิบ เกือบร้อยโลนะครับ พอคั่วออกมาแล้วก็จะเหลือประมาณ เจ็ดสิบ กิโลหายไปประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สารพม่านะครับ แล้วก็ กาแฟตัวนี้เป็น กาแฟลาว คั่วเข้มนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ กาแฟคั่วเราก็มีจำหน่าย คั่วเข้ม blend ระหว่างอาราบิก้ากับโรบัสต้านะครับ คั่วเข้ม สูตรของเราขายกิโลละสี่ร้อยบาท สำหรับหม้อนี้เป็นกาแฟโรบัสต้านะ หม้อนี้เราคั่วเก็บไว้ขายเอง ก็มาคัดสิ่งแปลกปลอม สิ่งเจือปนขึ้นมาจากโรบัสต้านะ เราใช้โรบัสต้าเวียดนามไซส์สิบแปด โรบัสต้ารอบนี้ไซส์ใหญ่นะครับ เกรดพรีเมียม แต่เราขายในราคาจับต้องได้นะครับโลละสี่ร้อยบาท หนึ่งกิโลแพ็ค แบ่งแยกถุงละห้าร้อยกรัม จากโรงคั่วสดๆ ใหม่ทุกวันนะครับ ตอนนี้เป็นหม้อแรก ที่จะ blend เป็นเอสเปรสโซ่คั่วเข้ม คั่วเข้มผสมกับคั่วเข้มแต่เป็นอาราบิก้าคั่วเข้ม แล้วก็โรบัสต้าคั่วเข้ม แล้วก็ blend กันนะครับ หม้อที่สองโรบัสต้ากำลัง คั่วนะครับ นี่เขาเรียกว่ากาแฟคั่วสด จากโรงคั่วนะ โอเคนะครับท้ายคลิปนี้ท่านใดสนใจกาแฟคั่วเข้มกิโลละสี่ร้อยบาทก็ inbox สอบถามหรือว่า โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ที่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สวัสดีครับ